สบายดีพี่น้อง ตายตายพี่น้องเอ้ย คัน คันกูคันหยัง คันหยัง เหาเข้าหัวพี่น้อง
บายดีพี่น้อง
ติดมานำหลานตะกี้นั้นเฮาบ่ค่อยเข้าหัวเฮาเข้ากับบ่อยู่มันบ่ไข่บ่ยังใส่ เดี๋ยวนี้นะไข่สิเรียบร้อย
มันอันนั้นนี่มันเขาดุโพด
มันแบบมันอยู่แล้วมันสิ้นหั่นนะ
มันอยู่ดุเลย
มันได้เข้าไปดูแล้วมันสิ้นมันเลยคอยอยู่ไปอยู่ไป เปิดหากันสนั่นพี่น้องคัน คันคือแบบ
มันคือบ่เห็นแต่เนาะหาเท่าไหร่ยังบ่เห็น
คันหลับ กูอันออกแดดมึงกินนี่เฮงเตะกูอันไปอัน กูตากเครื่องเนาะโอ้ตัว
ไปขอเบิ่งเตาอีกแล้ว
ขอเบิ่ง
เดี๋ยวเห็นนะ
ขอเบิ่งเต่านำเขาอีกแล้ว โบแต่แล้วดำหน้าน้อยหนึ่งพี่น้อง หน้าก็เริ่มใสขึ้นมา ตอนดำหน้าที่เจ้าคือผีนี่บ่คือผีได้หนาบ่ได้สวย
คือหยังมันบ่น้ำบ่ได้ช่วย
หนาบ่ได้สวยตื่นมาแล้วก็ไปตื่นมาแล้วก็ไปค่ำมาแล้วก็อาบน้ำนอน
อาบน้ำยามมื้อแลงมาก็เมื่อยแล้วก็นอน
อิหยังคือให้ลูกกินขาไก่ดีดอกบ่โอ้ย
เป็นแหหมด
อยากได้แม่มันจักแม่นี่นะออกมานี่พอไข่แน่
มันคือบ่เห็นซะ
โอ้ยลูกกูเส ไปเอาไม้ไปเอาไม้
เหียบห้อย
ไปเอาไม้
บักการกินแล้วเหียบห้อย
หมากินแล้วว่าสิไว้
แน่ อันนั้นก็ว่าแต่ล่มปุ๊บแล้วก็สัวปรับเลย
ท่านรุดมือสำคัญเอาเลย
มันได้รถจำข้าบอันนั้นมือเลยว่าแต่ล่ม
เส ไข่ก็ยังบอกไข่บ่เดี๋ยวนี้
ไข่ก็บ่เห็นนะ
หาตลอด
ต้องหาออกมาเสานี่
สองเถื่ออะไรพี่น้องมื้อเช้านี่ก็หาเท่านั้น
มันก็บ่เห็นนะเว้ย หาแต่แม่มันนี่นะ
เอาแต่แม่มันออก
มันหักมันบ่เห็นเลย
เห็นมันรู้จักแม่ เอาออกแม่หนึ่งกูมีแห้งกว่าเดิมโลดนี่ เพราะว่ามันไตนี่ คันของเบาะอันไข่เบาะแล้วก็มีได้พี่น้อง
มันบ่เคยเข้าเลย คันติ
หัวมันอยากตายพุ่นละคน คันว่าคันขี้หัวกับโบแม่นนะว่าแบบนี้ขี้หัวเคยคนเคยมีขี้หัว ไข่
มาเห็นว่ามันมาไข่ใส่ยัง
ใส่มา แตกเอ้ยอันเหยืองเด้
มันมาไข่ใส่แล้วมันจะคันนะ
กูคันนำแถวแถวแถวนี่แล้ว
เออคันนั่นนี่บอกมันคัน
ตะกี้มันอยู่งอนมันบอกบัดนี้มันมาขึ้นมาเทิงบัดนี้นะ
มันไข่มันมาไต่ลงมาไข่ใส่มันคัน
หลานพี่น้องเอ้ยบ่บดจักเทื่อแม่มันหาให้อยู่ตลอดก็บ่บดมันมือเอาอยู่บ้านย่ามันน่ะ คันเมื่อนอนแล้วมีมาโลด ในอีเหียนน่ะ
ไอ้เหียนมันื่
เม อบ่นอนก็มันอยู่ในอีเหียนน่ะ
อีเหียนแม่มันหาให้ตลอดเด้บ่ดับ นี่จะว่าดับยากดับซ่าก็ดอก แม่มันก็อบแม่มันก็สะให้อยู่
อันนี้ สะทุกมื้อเลยพี่น้องบัดนี้นะเดี๋ยวนี้นะสะคู่มื้อ ให้เฮามันหนีแต่เก่ายังว่าบามื้อ บัดนี้บ่ได้บามันเลยเพื่ออยากเอาเสาแรงเสาแรงเลย ดีเอาตับเต่าขึ้นมาเลย แหมแต่ยิ้มขึ้นมาเฮ้ย หยิบแนมทางแน่อย่าแนมมาโทรศัพท์นะลูกมันแดดนะเกิบนะจักไปยังจังบ่ใส่โอ้ย เกิบอยู่ไสแหละ ตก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 เข้ามาทางในเนี่ยขึ้นหัวกันได้ก็โอ้ยคม
หัวค่ะ
<laughs> มันไปหาบ่าวนะผู้ใดนะ
หาบ่าวแล้วโทรศัพท์แล่นมากลัวพ่อบ่เห็น
เจ้าว่าพ่อบ่เห็นมันจะ
นั่น
อีหยัง มาไปสิจ้าแค่ได้ เอาก็ได้ว่าลูกอยู่กับเจ้า
อืม
โทรศัพท์ไผ มันขึ้นมาขอคือเว้นโทรศัพท์ เอา ประตูสิแต่ลูก ตัวเองเอาไว้บ่จักบนไว้ ลูกบนเอาขึ้นก็ลูกเอาขึ้น
ดูจากโทรศัพท์ได้ละเล่นแล้วนะแม่ จับโทรศัพท์ได้แทนที่สิแล่นหาพ่อเพราะว่าโทรศัพท์พ่อ แล่นก็มาหาละบ่าว
มันก็ปุ๊บแหล้ว โอ้ไข่หนึ่งเห็ดให้มันในสุ่มเห็ดให้มันแน่ คันคันแทงอนนะกะ อีหยังลูกอีหยัง ไปเขาอยู่ในนะบ้าผู้เพื่อออกเลยเคสมันนี่บอกจะได้มันกระตกแตกหยะอีกนี่กะหยะพอแห้งเลย
ละบ่าวหากะไหลมาเมื่อกี้
น้องสินอนบ่ลูก เฮ็ดได้บ่ มันเป็นหยังมันเป็นหยัง เด้นี่เด้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไป
ละบ่าวหากะได้ละเศษออกมาเมื่อกี้นี่
ไป
แม่เบิ่งอยู่นอกอีนะอยู่นอกเพิ่นบ่แจ้ง เอาเสียงมาลงให้มัน
เอาเสียงมาลงให้มันซุ่ม ตะกี้ก็บ่ได้ติดบ่ได้ให้เบิ่งหลายเดี๋ยวนี้ ได้เบิ่งดูติดแล้วเดี๋ยวนี้ พาแต่เนี่ยพาแต่ลูกเกิดมานี่ว่าช่วงนี้ละติดแฮง แต่เก่าบ่ได้ติดใดบ่ได้ให้เบิ่งเบิ่งเล็กละน้อยนี่ เดี๋ยวนี้บ่ได้เห็นพอมาแต่เรียกลัดโลดอีกแล้วอีกแล้ว
มันใหญ่
มาดีดแตบใส่วางลำโพงพี่แล้ว นี่
อืม
พี่
บ่ดังบ่ดัง
บ่ดังซะบ่
ใครรีบใครรีบ
ใครรีบโอ้ บ่อะไรพี่น้อง อังเด้ เจ็บหัวเด้ โอ้ เบาะจนได้
มันสิไล่ขึ้นอีหยังก็
มันก็สิเต็มในหัวกูคือกับอีสมอีพ้นอีกแล้วนี่เนาะ อาญะอีกแล้วนี่เนาะ รีบเบาะหรือรีบเฮาซา ซาดูดูถึกน้ำมันก็ไข่มันก็ไข่มันถึกน้ำดูมันก็รีบพี่น้องมันก็ เด็กๆไปคุจิโร่พี่น้อง เงียบสมพ้นกับบ่อยู่กูก็อยากไปคุจิโร่ค้าอยู่เงินบ่มีจะกี่เพราะบ่มีปัญญาไปแดดก็ดอเมื่อย
แดดแล้วมื้อนี้โอ้ยไปหาว่าพื้นแท้ๆโอ้ยมื้อนี้แดดพอเอ้ยหอฉันสิเห็นควายกิโล
กูอยากไปลองไปอยู่นาเอานุกอยู่หักพรบ่เอาลูกให้กูเบิ่งคักล่ะ
มันแดดมื้อนี้ค่ะ
มันน่าก็มาแจ้งมันบ่เอาดอก ถ้าสินอนก็นอนเด้อคันบ่นอนแล้วค่อยไปหาคุจิโร่ได้ ถ้าลูกบ่อยู่สอพะจักน้อยอีก โอ้คือเสียงกระโดดแท้เฮ้ยเอาลงดูเสียงนะมาดูมาดู เห็นอีกเลย
มาลงมาไข่ใช่ไหม
นั่นนี่แหละ
นี่
เบิ่งแม่เอาเสียงลงมึง
มาลงมาไข่ใช่
เออ
มาเริ่มมันสิแตกเลย หนา
แต่ โอ้ยมันบ่มีสัญญาณนะลูก แล้วอย่าเบิ่งก็ได้ เดี๋ยวเอา ไปมันเสียงมันคอยแล้วเขาเบิ่งอยู่ในผู้ไปไข่อีกบ่หลับ
ผมอีอันนี้
เป็นหยัง
กูสิดึง
ดึงรถ มันเป็นหยัง
เข็นเห่ายัง
อือฮึ
ให้มันคันอันนี้บ่
จักกูคันอ๋อโธ่
<laughs> ว่าแต่คันเห่า ยังบ่กระดอกกระเดี่ยแท้
ว่าแม่นสองเส้นเนาะอันนี้เนาะมึงดูผู้
อ่ะ มักใหญ่นี่เหรอ
มึงดูพี่น้องคือเส้นใหญ่แท้นี่นะ ปอโธ่ ว่าแต่คันเห่าเจ้าว่าคันผมนี่บ่จักหลับ
จังวะ
ดึงออกให้กูหน่อยเด้อ
กูก็ว่าแต่คันเห่าบ่กูหากูให้เขาหาให้นั้นบ่มีนะหัวกูนี่ ไข่ก็บ่มี
ไข่บ่มีบัดสิคันให้หยังซะป้า
คันนะหัวกูนี่ หัวอีเหียนมาเมื่อแล้วหัวอีเหียนหาให้อีเหียนก็บ่มีหยังไดคันนั่นแหละ
เส้นผมตีนี้ทั้งอัน ทั้งใหญ่ทั้งโคตร
ใหญ่กระโดดเยอะนะ
เออกูก็เป็นตาย้านอยู่
กูเคยแล้วกูจะว่าดึงหนูนะ
บ่มีบ่ผมขี้เลือดผมแดงๆนะ
กูเมื่อยหาน้ำเฮาตัวนี้
มันไปไสใส่มันคือเห็นไข่มันอยู่ซะ
จักแล้ว
สิมาหาโล
กูก็เงิดคือกัน
บัดมึงบ่หาแล้วมันคันน่ะ
เอ้ยมันโหคือยังนี่เฮามาต้องมันน่ะ
มันคือหายากหาเย็นแต่มากอกเคอหัวมันมึงดู
แม่มันสิหาง่ายๆได้เฮาน่ะ ลิ้นโลได้จังเห็นมันน่ะ นะว่าผมมีผลนั่นน้อยๆนั่นน่ะ อันนี้จักแล้ว
ขึ้นมาเฮ็ดหยังคือบ่อยู่ผู้เดียวผู้
บ่เอาตอนวิทย์ไปแปลงพัดลมก่อนสินอนคักๆก่อนบัดนี้
นิสัยบ่ดีน่ะ <laughs> กินจับถ้วยหนี
มันขี้ข้าน
ไปแต่สั่ง
บอกให้ลูก
ขี้ข้าไปสั่งซักเครื่องให้ไปตั้งเท่าใดเลยยังสิขี้ข้านอยู่
ขายตอนวิทย์น่ะ
เฮ็ดนึกว่าจักแม่หนึ่ง
พอรถใหญ่ไปใส่
ไปเอางัวกับพ่อกับหมอ บ่ได้ละคันคันเห็นบ่มึงหาเช้านี่บ่ได้เห็นมันบ่ไข่มันหาออกเบิดแล้วมันกูคันแล้วมันก็มาไข่สิอีนี่นะ
มันคันแล้วมึงมันคันน่ะแล้ว มันไข่แล้วมึงคันใช่คัน บ่เห็นเด้
อืมโอเคกูก็งืดคือกันมันสิไปทางหน้าผากมันก็ขึ้นมาได้ล่ะ
มามันไปทั่วเบิดแหละ กูก็เมื่อยเด้ หาอยู่ จักสิแม่นจักเทื่อแหละบ่ค่ำ หาอยู่ก็ได้มันบ่เห็น
ตั้งแต่ฮู้ว่ามีอันเฮา บ่ได้ไปไสเลยนะ มันคัน ลูกหยาได้ลูกแล้วแหละ
จักเด้ อันนี้ก็ป่านขนาดแล้วพอขึ้นมาบ่หาลกหญ้าลกโย่จักดิ
เบิดพื้นแล้วสิบ่ระบาดเอาเฮ็ดเอง
โอ้ ย
ยังหน้าให้มนให้เยี่ยมมันแดดก็ได้แสงข่อยไปบ่เห็นว่าข่อยไปตอน12โมงวานนี่ก็มันครึ้ม แดดๆนี่ก็หัวดิกลงรถอันให้หน้า
อันนี้ก็
ใต้กิเดท่านเฮ็ดได้บัดนี้
ป่านขนาดขนาดแล้วแล้วผัด
โอ้ มึงสู้เดี๋ยวลางเทื่อน่ะเออบ่มีแฮงมีแฮงใด
เฮาบ่ลกซ้ำหญ้าก็ได้
อยากไปเซ็นพุยขับมาหว่านใส่เขานี่นะ
เพิ่นไปเลยกันนะเพิ่นน่ะอยากไปเส้นเอา
เส้นและสู่คนละสอบสองอิหยังอิหยัง เดี๋ยวมันได้ละ บ่ได้เอาละสอบเดี๋ยวเอาสองสอบคุยเล่นกับผู้ทางผู้อื่นมาผสมกันหมดแหละยังเบิ่ง 2,000ปลาย 3,000อีกแล้วสิลอกว่าเฮ็ดหยัง เบิ่งตัวใดตับเต่าบ่ เอาซะเอา แต่จะเฮ็ดแนวใด เออ นี่ เฮ็ดเอาใหม่นี่บ่เบิ่งแม่เฮ็ดใหม่ อย่าให้อย่าให้อย่าให้เบิ่งในอายป้าลุงนะ อยากนอนแล้ว10 โมงแล้วชัวแล้วตื่นสวย นี่มาแล้วมาแล้วนี่มาแล้วลูกมาแล้วมาแล้วนี่เห็นนี่ เออเบิ่งแม่เฮ็ดให้นี่เบิ่งมันบ่เห็นหลายอันหั่นนะ เบิ่งเบิ่งโทรหน้าจอโทรศัพท์พ่อก็แตกจนเบิดแล้วเบิ่งเบิ่ง เบิ่งแม่เฮ็ดให้เบิ่งเบิ่งแม่เฮ็ดให้ใหม่เบิ่ง หมามึง
ว้าว
อยากเจอเด้จากแม่เด้ เฮ็ดให้ท่านหน่อยเถิด
เออ กูก็ว่ากูหาเหากูก็กูหาดุแหละ มันก็ชินอยู่ดอกหามันก็สิเห็นอยู่ดอก อันนี้บัดเฮ็ดได้จะบ่เห็น
บัดไข่บัดเห็นอันนี้เรียกกูเงิด สุดท้ายบ่เจอแม่มันพี่น้อง อำลาพระจากพี่น้องโอ้คันเด้ ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อคันหัวเฮาก็หัวเฮาก็หัว
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะ